สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ และเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็จะเตรียมนะคะแพ็คจัดส่งเป็นแหวนเพชรแถวนะคะ ตัวเรือนทองขาววงนี้เลยนะคะสำหรับวงนี้นะคะ คุณลูกค้าของเราจากจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็ได้ทำการสั่งซื้อเข้ามาค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ แพรวก็จะรีบแพ็คจัดส่งให้คุณลูกค้าเลยค่ะ ต้องขอบพระคุณคุณกมลรัตน์มากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเลือกซื้อสินค้าเพชรที่รักของเรานะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาสินค้าเพชรหรือว่าแหวนเพชรแถวสวยๆนะคะ ก็สามารถที่จะมา inbox มาสอบถามแพรวได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบเลยค่ะ แล้วก็ สำหรับเดือนนี้นะคะ มีของแถมมากมายเลยจริงๆค่ะ อยากจะแนะนำคุณลูกค้านะคะสำหรับเดือนนี้เลยค่ะ ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ